ตอนที่256ผู้อาวุโส ยามโยหลี่เจิ้นถิงไปเดินเล่นในอุทยานนี่เป็นช่วงเวลาว่างในแต่ละวันของนางเฟิงเฉวียนคอยเป็นเพื่อนด้านข้างราชทายาทเดินช้าๆไปตามทางเดินหินยังคงคิดถึงราชกิจในท้องพระโรงอีกไม่กี่วันต้องบวงสรวงเทพเจ้าขอฝน อาจมีการแห่นางแมวด้วยหลี่เจี้ยนถิงยกมือขึ้นดันกิ่งไม้ที่ชี้มาข้างแก้มออกเรื่องนี้สำคัญวันนั้นจะต้องมีการแห่นางแมวและจุดบั้งไฟขอพญาแถนเพื่อขอฝนจะเกิดข้อผิดพลาดไม่ได้เด็ดขาดเฟิงเฉวียนขยับกิ่งไม้ออกให้หลี่เจี้ยนถิงเอ่ยอย่างนอบน้อมว่าข้าน้อยจะทุ่มเทอย่างเต็มที่พะยะค่ะ หลี่เจิ้นถิงยืนอยู่ริมสระน้ำโปรยอาหารปลาลงไปแล้วมองฝูงปลานิลปลาในแย่งกันกินแต่ก่อนเจ้าติดตามมู่หรูนิสัยเหิมเกริมไม่รู้จักอดทนทำให้ขุนนางใหญ่ในราชสำนักวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักบัดนี้ไปเยือนประตูยมโลกมาหนหนึ่งสงบเสงี่ยมขึ้นไม่น้อย ราชทายาทเอ่ยเรื่องนี้ระหว่างที่พูดถึงราชกิจย่อมไม่ใช่ความคิดที่เกิดขึ้นปุบปับแน่นอนคำพูดนี้แฝงความหมายบางอย่างเฟิงเฉวียนแววตาวูบไหวค้อมกายคาดเดาความคิดในใจราชทายาท พูดตอบเสียงนุ่มนวลว่าบ่าวย่อมนิสัยเหมือนนายองค์รัชทายาททรงปฏิบัติต่อผู้อื่นด้วยพระหทัยกว้างขวาง ข้าน้อยได้รับการชี้แนะจากองค์รัชทายาทย่อมมิกล้าไม่รู้ความเหมาะสมเหมือนเช่นแต่ก่อนอีกพูดไปแล้วก็น่าละอายเมื่อก่อนข้าน้อยพบเจอใต้เท้าทั้งหลายในสภาขุนนางแล้วไม่รู้กฎธรรมเนียมบัดนี้รับพระมหากรุณาธิคุณพึงระลึกถึงเรื่องในอดีตเพื่อเป็นบทเรียนหลี่เจิ้นถิงเหลือบมองเฟิงเฉวียนแวบหนึ่งเอ่ยตอบว่าเจ้าดีมากเฟิงเฉวียนเคยรับใช้จักรพรรดิเทียนเซินหลี่เจิ้นถิงความ ไม่ใช่ เคยรับใช้จักรพรรดิเทียนเซินหลี่เจี้ยนเหิง ความคิดเรียบง่ายไม่ว่าสุขเศร้าโกรธหรือยินดีล้วนแสดงอยู่บนใบหน้าทว่าหลี่เจี้ยนถิงนับแต่เข้าวังมาก็มีความน่าเกรงขามของผู้เป็นเจ้าคาดเดายากจริงๆเวลานางกินข้าวไม่เคยมีสิ่งใดที่ชอบเป็นพิเศษต่อให้เป็นของเลิศรสเพียงใดจำนวนครั้งคีบกินก็ไม่เกิน3 หนเด็ดขาดวาจาก็ยากจะแยกแยะได้ว่ากำลังอารมณ์ดีหรือขุ่นเคือง ก่อนหน้านี้เจ้าอยู่ในคุกข้าได้ยินว่าฟู่หมานกลั่นแกล้งเจ้าไม่น้อยทีเดียว บัดนี้พวกเจ้าทำงานอยู่ด้วยกันในท้องพระโรงหลี่เจิ้นถิงถามว่าในใจมีความขุ่นขึงหรือบ้างหรือไม่เฟิงเฉวียนยกชายชุดคลุมคุกเข่าลงข้าน้อยเป็นข้ารับใช้ขององค์ราชทายาทรู้ดีว่าการจัดการเช่นนี้ขององค์ราชทายาทย่อมมีความหมายลึกซึ้งแม้ข้าน้อยจะเคยมีเรื่องกับฟู่หมานแต่ครั้งนี้เขาเองก็ปฏิบัติตามหน้าที่ข้าน้อยไม่กล้ามีความขุ่นขึงในใจพะยะค่ะ เขาตีขาเจ้าเกือบหักหลี่เจิ้นถิงมองมายังฝูงปลาในที่ยังคงแย่งอาหารกันเฟิงเฉวียนโขกศีรษะสะอื้นไห้พูดเสียงแหลมเล็กกงกงผู้ถือครองล้วนเป็นคนเก่าแก่จากสำนักตะวันออกรู้ความเหมาะสมพะยะค่ะหลี่เจิ้นถิงตั้งใจมองปลาเอ่ยอย่างไม่ใส่ใจว่าฟู่หมานแม้จะเป็นขันทีเก่าแก่ในสมัยของอดีตจักรพรรดิ แต่หลังจากสำนักตะวันออกสิ้นอำนาจกลับเริ่มรับใช้หน้าพระพักตร์นางยิ้มไม่เคยได้ยินมาก่อนว่าอดีตจักรพรรดิสั่งให้เขาดูแลงานในสำนักตะวันออกคิดไม่ถึงว่าเขาจะคุ้นเคยกับคนของสำนักตะวันออกเช่นนี้คิดคิดดูแล้วไม่ว่าใครในวังข้าเขาล้วนคุ้นเคยเป็นอย่างดีเฟิงเฉวียนอาศัยจังหวะที่ซับน้ำตาเช็ดเหงื่อตัวเองเข้าใจเจตนาของราชทายาทในทันทีหลี่เจิ้นถิงถูกพิษในตำหนักคนในวังของนางล้วนผ่านการคัดเลือกโดยเสียซิวจัวแต่ยังคงมิอาจขัดขวางไทเฮาได้เรื่องนี้ต้องมีคนที่รู้สายสนกลในเป็นอย่างดีคอยช่วยเหลือแน่ ตอนจัดงานเลี้ยงสังหารหานเฉิงหลี่เจิ้นถิงเลือกใช้ฟูม่าน ยามนี้ตัวหายนะอย่างหานเฉิงถูกกำจัดทิ้งแล้วนางควรสะสางบัญชีเสียทีเฟิงเฉวียนคิดถึงตรงนี้จิตใจก็สงบลงเล็กน้อยฟู่หมานเป็นคนเก่าคนแก่ในสมัยของอดีตจักรพรรดิ แตกต่างจากคนอื่นๆในกรมกองของฝ่ายในเขามีประสบการณ์มากทั้งยังเป็นที่ชื่นชอบของไต้เท้าทั้งหลายในสภาขุนนาง คนที่รู้จักคุ้นเคยย่อมมากกว่าข้าน้อยมากเขามีลูกหลานเยอะก็จริงแต่กลับสุภาพกันเองกับผู้อื่นทำงานรอบคอบระวังเคร่งครัดในกฎธรรมเนียม คำพูดนี้ของเจ้ากล่าวไม่ครบเคร่งครัดในกฎธรรมเนียมหรือข้าว่าจิตใจเขามักใหญ่ใฝ่สูงยิ่งกว่าท้องฟ้าเป็นผู้อาวุโสคนหนึ่งหลี่เจิ้นถิงหยิบผ้าเช็ดหน้ามาเช็ดมือเขาเป็นเพียงขันที ไม่มีความดีความชอบในการสร้างความสงบแก่บ้านเมืองทั้งยังไม่มีความกล้าในการถวายฎีกาอย่างตรงไปตรงมาเพียงเพราะรับใช้หน้าพระพักตร์มานานก็ได้เป็นผู้อาวุโสเขาเป็นผู้อาวุโสของใครกันเล่านางปลายตามองเฟิงเฉวียนข้างันหรือ เฟิงเฉวียนรู้สึกเพียงสามคำที่แผ่วเบาล่องลอยนี้หนักอึ้งดุจขุนเขาสูงตระหง่านกดทับจนเขาไม่กล้าเงยหน้ารีบโผกศีรษะทันทีองค์รัชทายาททรงเป็นเชื้อพระวงศ์ชั้นสูงแผ่นดินอันเจิดจรัสเรืองรองขององค์ประถมจักรพรรดิล้วนส่งมอบให้แก่องค์รัชทายาทองค์รัชทายาทก็คือผู้ที่สูงส่งที่สุดในใต้หล้าสมัยเสียนเต๋อฝ่ายขันทีก้าวก่ายก่อกวนราชสำนักผู้อาวุโสถูกกำจัดไปคนหนึ่งไม่คิดว่าเมื่อมาถึงข้าหลี่เจิ้นถิงกลับพบเจออีกคนหนึ่งเห็นได้ว่าใจคนโลภไม่สิ้นสุดเหมือนงูที่กินช้างต่อให้เมตตากรุณาเพียงใดก็ยากจะได้รับหัวใจภักดีมีคุณธรรมกลับมาโปรดปรานและไว้ใจมากเกินไปย่อมกลายเป็นหายนะ หลี่เจิ้นถิงส่งผ้าให้นางกำนัลด้านข้างเอ่ยยันตัวเองแต่เขามีความสามารถโดยแท้ไม่มีเหตุผลแต่กลับสามารถเป็นผู้อาวุโสของข้าได้จริงๆฟู่หมานมีลูกหลานเต็มไปหมดอาศัยโอกาสจากการทำงานในสภาขุนนางติดต่อไปมาหาสู่กับขุนนางในราชสำนักทว่าจุดนี้เขากลับฉลาดกว่าพันหรูกุ้ยกับขุนนางใหญ่ในสภาขุนนางไม่กล้าเสียมารยาทแทบจะเดิน19คำนับหนึ่งครั้งก่อนหน้านี้ของชิวป่วยอดทนกับความเจ็บไข้มาทำงานตอนฟู่หมานอยู่ในตำหนักหมิงหลีคอยชิมยาให้เขาด้วยตัวเองดูแลราชเลขาธิการอย่างไม่ขาดตกบกพร่องสร้างชื่อเสียงให้กับหลี่เจิ้นถิงฟู่หมานถึงขั้นนี้ทำถึงขั้นนี้เพื่อได้รับความโปรดปรานแต่เขากลับทำผิดร้ายแรงข้อหนึ่งคือประจบขุนนางวาจาโดยพลการเขาที่เป็นขันทีฝ่ายในยังต้องพยายามซื้อใจขุนนางภายนอกถึงเพียงนี้ด้วยทั้งอยากเป็นผู้อาวุโสในวังขณะเดียวกันก็เป็นขันทีที่ดีนอกวังได้หน้าทั้งในและนอกแต่กลับบกพร่องต่อหน้าที่เดิมของตัวเอง ขันทีเป็นข้ารับใช้ของรถสวรรค์การรับใช้รถสวรรค์เป็นงานดั้งเดิมหากไม่เพราะพันหรูกุ้ยริเริ่มก้าวก่ายการปกครองอำนาจในการอนุมัติฎีกาก็มีทางกลายเป็นบัตรเหล็กผ่านทางให้ขันทีได้ตักตวงผลประโยชน์เข้าตัวอย่างเต็มที่ว่าฟู่มานนอบน้อมต่อคนภายนอกสั่งสมบารมีภายในหากหลี่เจิ้นถิงคิดกำจัดฟู่มานทิ้งนางต้องมีเหตุผลที่ทำให้ทุกคนยอมรับ ยามนี้ท้องฟ้าเริ่มมืดอีกด้านหนึ่งของอุทยานมีคนกลุ่มหนึ่งถือโคมเดินเข้ามาตกหมู่นี้ฟู่หมานบัดหน้าที่ได้เป็นอย่างดีสีหน้าอิ่มเอิบเต็มไปด้วยเลือดฝาดเห็นหลี่เจิ้นถิงอยู่ริมสนามแต่ไกลขันทีน้อยที่ตามอยู่ด้านข้างกระซิบบอกเขาผู้อาวุโสเฟิงเฉียนคุกเข่าอยู่ขอรับ ฟู่หมานสะบัดแส้ปัดเอ่ยว่าก่อนหน้านี้เขาสร้างความดีความชอบในงานเลี้ยงหากยอมอยู่อย่างสงบเสงี่ยมเจียมตนองค์รัชทายาทย่อมไม่ทำให้เขาลำบากใจแต่นิสัยเขานั้นไม่ไหวจริงๆการทำให้องค์รัชทายาทเกลียดด้วยเรื่องเล็กน้อยอยู่ในความคาดหมายของข้าอยู่แล้วพูดจบก็เอ่ย เค้นเสียงเบาๆระบายยิ้มเต็มหน้าเดินเข้าไปคณะหลี่เจิ้นถิง เจ้ามาแล้วหรือหลี่เจิ้นถิงยิ้มเรื่องสำคัญอันใดหรือไม่ข้าน้อยคิดถึงองค์รัชทายาทอยู่ตลอดเวลาผู้หมานไม่สนใจเฟิงเฉวียนหรือว่าหลี่เจิ้นถิงไม่ชอบให้ใครแตะตัวจึงนำท่าประคองนางลงจากบันไดรออยู่ตำหนักแต่ไม่ได้ข่าวเสียทีให้ร้อนใจยิ่งนัก ข้าเห็นท้องฟ้ามีก้อนเมฆทับถมเกรงว่าประเดี๋ยวฝนจะตกรีบนำร่มให้องค์ราชทายาทพะยะค่ะ หลี่เจิ้นถิงตอบยังคงเป็นเจ้าที่มีใจละเอียดรอบคอบทุกเรื่องฟู่หมานคลายเฟิ่งมองเห็นเฟิงเฉวียนอุทานคำหนึ่งได้ถามนี่มันเรื่องใดกันพะยะค่ะแสงจากท้องฟ้าหม่นทึบอุบายอย่างหนึ่งผุดขึ้นในใจหลี่เจิ้นถิงท่ามกลางเงาแสงจากผมวูบไหวไปมานางตีหน้าเย็นทันใดบ่าวโอหังอวดดีได้ยินว่าเขาปฏิบัติตอนเขาปฏิบัติงานในท้องพระโรงก้าวร้าวสามหาวกับใต้เท้าทั้งหลายข้าจึงลงโทษให้เขาคุกเข่าอยู่ที่นี่เฟิงเฉวียนฟังแล้วสะอึกสะอื้นหมอบลงบนพื้นท่าทางเหมือนเพิ่งโดนด่าไปเมื่อครู่นี้ข้าน้อยมีตาแต่ไร้แววลงเกินใต้เท้าทั้งหลายโทษหนักสมควรตายจริงๆองค์รัชทายาทข้ารู้ว่าเจ้าเคยเป็นขันทีผู้คัดลอกฎีกาในสมัยของอดีตจักรพรรดิ แต่ขันทีจะเอาตัวไปเทียบกับขุนนางในรัชสมัยก่อนได้หรือขุนนางในท้องถิ่นเหล่านั้นเข้าวังมารายงานผลการปฏิบัติงานก็เพื่อประชาชนในพื้นที่พวกเขาทุ่มเทเหนื่อยยากแต่เจ้ากลับชักสีหน้าใส่พวกเขาจะนับเป็นตัวอะไร ขุนนางท้องถิ่นเหรอฟู่หมานเข้าใจทันทีไม่น่าหลี่เจิ้นถิงถึงได้โมโห 2-3 วันนี้ปัญหาภัยแล้งในหยงเฉิงทำให้ราชทายาทนอนไม่หลับในวังในนอกวังล้วนกำลังลดค่าใช้จ่ายแม้กระทั่งตัวราชทายาทเองยังกินแต่ข้าวเปล่า บอกว่าเพื่อจะได้ไม่ลืมความทุกข์ยากของประชาชนนางให้ความสัมพันธ์กับขุนนางท้องถิ่นมาก องค์รัชทายาททรงงานในท้องพระโรงอย่างเหน็ดเหนื่อยการออกมาเดินเล่นในอุทยานเดิมทีควรเป็นช่วงเวลาที่ผ่อนคลายมิควรให้เรื่องนี้มากวนอารมณ์เลยจริงๆฟู่หมานพาหลี่เจิ้นถิงเดินปั้นยิ้มเอ่ยว่าใต้เท้าเชี่ยอยู่ในท้องพระโรงแล้วรอองค์รัชทายาทอยู่พะยะค่ะฟู่หมานปลายตามองเฟิงเฉวียนหลายทีไม่ได้เอ่ยปากขอความเมตตาให้เขาส่วนหลี่เจิ้นถิงไม่มองเฟิงเฉวียนอีกเดินตรงกลับไปที่ตำหนักรอจนหลี่เจิ้นถิงกลับถึงตำหนักหมิงหลีฟู่หมานจะยกน้ำชามาให้และถอยออกไปยืนรอหน้าห้องถามขันทีน้อยเสียงเบายังคุกเข่าอยู่หรือขันทีน้อยลอบยิ้มคุกเข่าอยู่ขอรับบอกเขาลุกขึ้นเถิด ผู้อาวุโสขันทีน้อยเอ่ยถามด้วยความประหลาดใจปกติเขาไม่ใช่ชอบวางตัวสูงส่งหรือปากอย่างไรยิ่งนักผู้อาวุโสจะช่วยเขาไปทำไมปล่อยให้เขาคุกเข่าจนกว่าองค์รัชทายาททรงหารือราชกิจเสร็จไม่ได้หรือขอรับ เป็นบ่าวนะต้องคิดแทนเจ้านายบรรเทาความกังวลและคอยแก้ปัญหาให้เจ้านายฟู่หมานพูดเขากับองค์รัชทายาทมิตรภาพแน่นแฟ้นองค์รัชทายาทแค่สั่งให้เขาคุกเข่าไม่ได้ลงทัณฑ์อื่นใดนั่นแสดงว่าทรงปฏิบัติต่อเขาอย่างใจกว้างตอนนี้ทรงลืมไปชั่วขณะประเดี๋ยวเมื่อคิดขึ้นได้เขาร้องไห้อีกสักหน่อยองค์รัชทายาททรงคำนึงถึงไมตรีในการก่อนก็คงพระทัยอ่อนเมื่อครู่ข้าไม่ได้ขอร้องแทนเขาคืนยังปล่อยให้เขาคุกเข่านานๆองค์รัชทายาทคงได้ตำหนิพวกเราเป็นบ่าวไม่รู้ความแน่ๆยังคงเป็นผู้อาวุโสคิดอ่านรอบคอบขันทีน้อยพูดอย่างเลื่อมใสมักเดาใจผู้เป็นนายได้เสมอเยี่ยมไปเลยข้าจะไปบอกเขาลุกขึ้นเดี๋ยวนี้ขอรับฟู่หมานหันกลับไปมองแสงไฟสีเหลืองสลัวที่ท้อนออกมาจากในตำหนักหมิงหลีอดยิ้มอย่างลำพองมิได้ ไม่มีสุนัขเฒ่าหันเฉิงแล้วเขาอยู่ข้างนอกย่อมไม่มีจุดอ่อนอีกขอเพียงปรนนิบัติราชทายาทให้ดีประกอบกับได้รับการสนับสนุนจากสภาขุนนางการก้าวเหยียบก้อนเมฆก็ใกล้แค่ตรงหน้าสิ่งที่พันรูกุ้ยทำได้เขาก็ทำได้เช่นกันเพียงต้องทำให้ดียิ่งกว่างดงามยิ่งกว่าฟู่หมานเบนสายตากลับมาเพียงแต่ไทเฮายังอยู่ทำให้เขามิอาจหมดกังวลได้ เพื่อตัดปัญหาในภายภาคหน้าก็ต้องลงมือโดยเร็วที่สุด จบตอน